สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วยามเย็น เราจะมาปลูกถั่วพูนะครับ
นี่ให้ท่านผู้ชมดูต้นถั่วพู อ่ะปลูกลงเลย นำโชคจะชอบนำโชคกับแม่จะชอบปลูกผักไว้กินเองใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ แล้วผมชอบถั่วมากเลยนะครับ
ชอบกินนำโชคก็ชอบกินผักที่แม่ปลูกด้วยเนาะ
ใช่ผมชอบกินบรอกโคลีด้วยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ปลูกนะครับเพราะเรายังไม่มีต้นใช่ไหมแม่
ครับเดี๋ยวแม่หามาปลูกให้ อันนี้ถั่วพูนี่เห็นไหม
นี่
เราปลูกไว้กิน
เราต้องทำให้ดินมันแน่นเพราะเผื่อฝนตกแรงอ่ะแล้วมันก็จะปลิวเราต้องทำให้ดินมันแน่นๆ
ครับ
กบดีๆ
ปลูกกันไว้กินเยอะๆไว้รอพ่อด้วยเนาะ
ครับ
เผื่อพ่อลงมาเล่นกับเรา
ใช่
บอกเจ้าถั่วพูด้วยออกลูกเยอะๆ
แล้วเราออกลูกเยอะๆนะเราจะได้เอานายไปขายนะเจ้าถั่วพู
แล้วก็เก็บไว้กินด้วย
แล้วก็เก็บพวกนายไปกินด้วยรู้ไหมทำไมฉันต้องเก็บนายไปกินเพราะฉันต้องอยู่รอดไงนะเจ้าถั่วพู
บอก บอกท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับถ้าผมจะปลูกถั่ว
<laughs> ผมจะปลูก
ผมจะปลูกถั่วพู ช่วยแม่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ